เกิดมาเป็นชีวิตเนี่ย การได้ฟังธรรมะ โดยเฉพาะที่ อยู่ในขั้น ขั้นโลกุตระที่ เป็นของพระพุทธเจ้า โดยเฉพาะ ธรรมะ ของโลกี เป็นธรรมะที่ เดินทางเดียวกับโลกหมุน โลกหมุนซ้ายไปขวา ไม่ว่า ใครก็ตามเกิดมาก็จะต้องเดินทางหมุนวน หมุนวนและหมุนวนอยู่ทิศนี้แหละและเรียกว่าโลกี หมุนรอบวนอยู่อย่างนั้นไปตลอดกาลนานนิรันดร มีพระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นมา กลับทวนกระแส หมุน วนกลับ ย้อนกลับได้ จึงเรียกว่าหลุดพ้น ดับความวนแบบนั้น ความวนแบบใหม่ของพระพุทธเจ้าเนี่ย มันวนมีที่ศูนย์ มีที่สุด มีที่จบ เรียกว่า กตกริยะ